ไฟนี่สะท้อนกับไฟเพิ่น
สวัสดีครับผม นี่พี่น้อง มื้อนี้ไอ้ เขามาหาเห็ดด้วยพี่น้องเห็นบ่ นี่ ให้พี่น้องในเบิ่ง เลี้ยง เลี้ยงจ๋าๆเลยครับ โอ้ เห็นละ เห็ดระโงกใหญ่ครับพี่น้องเห็ดระโงกเหลืองใหญ่ เบิ่งนี่ โอ้ย หมัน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  เดี๋ยวเก็บเอาก่อนครับ ก็ มันอยู่ในป่าทึบเนาะพี่น้อง ป่าทึบมากเลยมันนี่เขามา เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆนี่ สามพอสามดอกแล้วครับ อุ้ยเคลียร์มาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อยู่ข้างๆกันเลยครับนี่ อีกสามดอกง่ายๆเลยเคลียร์มา อุ้ย ยังบ่ทันได้เก็บด้วยครับนี่บ่แม่นบ่แม่นเอาไอ้อันนั้นมาตั้งแล้วก็ นี่เด้บ่แม่นเอามาตั้งใหม่เด้ครับนี่พี่น้อง อันนี้ยังสามดอกอยู่นี่อยู่เลยครับ นี่ ทัดๆกันมานี่อีก อุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่อีกไข่มัน อ่อนมาครับ เก็บเก็บเอาเลย เอาเก็บเอาเลย โอ้ หาเห็ดเนาะหาเห็ดขึ้นนี่พี่น้อง มวนมวนมันหมานเลยครับ คืนนี้ผ่านเจดบ่ได้มานำเนาะผ่านเจดว่า นักจักหน่อยเนี่ยก็เลยบ่ได้มากับบ่าวเทพครับผม เก็บไว้นี่โอ้เดี๋ยวหาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็สรุปสิสรุปผลงานให้เบิ่งเนาะครับ เบิ่งดอก ใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลยครับ มันมัน เงยกิ่งกือก็ ออกหา เห็ดกินเห็ดคือกันครับกิ่งกือนี่ นี่พี่น้อง ก็ต้อง ระวังน้ำนะครับกลางคืน หาอยู่หากินนี่ต้องระวังครับ นี่พี่น้อง ขวดไปขวดมาก็อีกแล้วครับโอ้ย อันนี้สีขาวด้วยนี่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เมื่อกี้เมื่อกี้สีเหลืองเลยครับ พอสีสีขาวเลย สองดอกที่ติดกันเลยครับ เดี๋ยวงัดเอากันอืม อืม โอ้ น้องเอ้ย มาหาเห็ดขึ้นนี่ เบิ่ง เห็ดระโงกขาว สวยๆเลยครับสองดอก เดี๋ยวอยู่นี้ละเดี๋ยวกวดไปอีก พออีกแล้วครับพี่น้อง พออีกแล้ว นี่ ขาขาเลยครับโอ้ ดอกงามเนาะครับเบิ่งเนี่ย โอ้ย ดอกงามเนาะ นี่นี่อีกดอกหนึงบ่ นี่ อันนี้ดอก โอ้ก็งามเติมครับนี่ เห็นบ่ ขวดไปเรื่อย ขวดไปเรื่อยพอไปเรื่อยเลยครับเบิ่ง โอ้ย ดอกเห็ดละโงก หาหกดอกก็ พ่อแกงแล้วครับมื้อนี้ เอา จิ้มเอาเลย โอ้ งัดเลยครับ งัดเห็ดมื้อนี้ งัดเลย อุ้ย น้องเอ้ยเห็ดงามๆเลยครับ หากันไปเรื่อยๆ โอ้ พอเห็ดแดง เห็ดแดงนี่พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก บางคนก็เอิ้นเห็ดน้ำหมากครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดแดง นี่ ก็อีก นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่ โอ้อันนี้เริ่มเริ่มแก่แล้วครับ เริ่มบานแล้ว เห็ดแดง สองดอก แล้วอันอันนั้นบานปล่อยมันไว้ นี่เอาแค่ดอกเดียวเนาะพี่น้อง โอ้จะให้ถ่าย ถ่ายบรรยากาศรอบก็คือจะบ่เห็นครับ มัน มืดตึ๊บเลยครับป่ามันทึบ นี่ครับ ของไอ้ทีมงานทีมงานบาเทพโอ้ ดอกเห็ดละโงก มาใหญ่ข้างเถี่ย ป๊าด นี่ครับ ทีมงาน หาอยู่หากินนำกัน โอ้คักๆเนาะ โอ้มันก็มืดน้อยครับ บ่เห็นบ่เห็นบรรยากาศเลย เห็นเห็นแต่ต้นไม้เบิ่งเอานี่ ไฟกระทบต้นไม้ ว่ามันทึบพี่น้อง มืดตึ๊บเลยเนาะ ฝนกะลิ่นๆมาแล้วครับ นี่ครับผม ก็อ่าออกมาจากป่าเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ตอนนี้ก็เวลาหาทุ่มกว่าแล้วครับ ก็ออกมาเรียบร้อยก็สรุปผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ผลงาน เดี๋ยวแต่ว่า โอ้ เฮ็ดบ่กี่ดอกไทยแต่ไทยอีกเนาะบ่แม่นได้ครับนี่แหละ ผลงานที่ว่า คืนนี้หาเห็ดละโงก สุดยอดเลยครับ มันๆเนาะ หายขางหนึ่งดู ครับพี่น้องนี่แหละ โอ้เมื่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตน กะ ผลงานหาเห็ดมื้อนี้เนาะครับพี่น้องกะนี่เอาให้พี่น้องได้เบิ่งละบรรยากาศป่าไอ้บรรยากาศป่ากลางคืน ก็ขอ ขอขอบคุณอ่าที่รับชมนะครับผม อาจจะอาบน้ำก่อนพักผ่อนห่อนห่อน ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม